โอ้ยมามามาคันบ่อยากทายหลายสิจ้างทายเลยเดี๋ยวนี้มันฝันดีฝันดีเอากระดอกกระเดีย
ทำไมทำเอ้าทำไมถึงอยากอยากจ้างถ่ายแม่
ฝันดีหลายเมื่อคืนนี่
ฮะ
ฝันว่าบอกเขาตรงๆเลยสามหนึ่งสามหนึ่งพันคูณพันไปเลยว่าสั่น้
โอ แล้วงวดที่แล้วเข้าตัวไหน
เจ็ดเจ็ด
บอกไผกับบ่เสีย
บอกไผกับบ่เสือ
ป๊าดเมื่อคืนฝันดีก็เลยอยากบอก
ขึ้นฝันดี
บอกเขาซื้อเท่าไหร่นะ
พันคูณพันไปเลยว่าสั่น
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
นี่แม่ดวงอยากบอกแฮงแฮงเพราะว่าเมื่อคืนเล่าฝันซั่นเดะ
พี่จ้างถ่ายเลยบ่แม่
เออ
เป็นยังไง
ไผบ่ทายอิหยังเกาะ
ผมตั้งกล้องไม่ทันเลยดินี่
อิหยังเกาะว่าว่าหันเว้าฟังอีกแหน่
ว่าจังได
ว่าอันมุ้ยผู้อยากทายสมบ่มาทายได้เป็นอย่างว่าสนอก
เออคัน
อืม
คันมุ้ยผู้ทายสิมาจ้างทายได้ยังนี่
บ่ทายเด้
อยากดังแฮงแล้ว
เป็นจั่งใด
มันอยากดังแล้วฝันดีเมื่อคืนนี่
มันสิออกบ่
อืม
ออก
ฟ้าถึงขั้นจะจ้างถ่ายเลยบ่เนี่ย
เออสิจ้างทายโหลดละนี่
อยากบอกแฮง
มันคือบ่อยากทายแท้
โอ้ย บาดนี้ทายคือเก่านั่นล่ะเนาะ
เอ้ย
พ่อว่าสิจ้างทายพากันตั้งกล้องทราบลาบอยู่พี่น้องบัดนี้
โอ้ยฝันดีเอากระดอเนาะ
งวด
เอาเอามา
เมื่อคืนฝันเป็นตนเป็นโตเลย
เอามาตีพิมพ์แหน่บัดนี้
งวดที่แล้วเข้าตัวไหนถามก่อน
ได้
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อืม
สิว่าบ่เห็นทำบ่
โอ้
บางคนก็ว่าไม่เห็นได้แม่
บ้า
เลยบ่ได้ดังนำเขาติเขาบ่เห็นว่าซั่น
เขาคอมเมนต์ เขาคอมเมนต์แม่ดวง แต่ว่าแคปเอาเลขเจ๊ตู่ไปลง
มันก็เลยบ่เห็นติ
มันเลยบ่เห็น
เออ
หน้าเหมือนกัน
เด้
มันน่าคือกัน
หน้ามันคือกัน
หน้าคือกัน
ทำบ่
พี่น้องหน้าคือกัน
ว้ายสามใบเถา
คนละคนเด้อ
เออ
เอาฝันจั่งใดก่อเมื่อคืนนี่
สามใบเฒ่า
เมื่อคืนฝันว่าอันนั่งอยู่ในรถสิไปสิไดบุ
อืม
น่ะมีคนมาถามคนอยู่บ้านน่ะมาถาม อันอ้าวงวดนี้ตัวใดล่ะว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่างวดนี้บ่งวดนี้สามหนึ่งพันคูณพันไปเลยว่าซั่นบอกเขา ก็เลยหูเมื่อขึ้นมา
อืม อืม ได้เสี่ยงเลขบ่นี่
บ่ได้เสี่ยงหยัง
บ่
บ่บ่ได้เสี่ยง
แต่ว่าฝันตั้งฝันได้เป็นโตนี่ คือว่าฝันว่าเจ้าของนี่บอกเขา
บอกเขาว่าสามหนึ่งพันคูณพันไปเลยว่าซั่น
อืม
ในฝันหั้นน่ะ
ในฝันนั่น
เออ เคยฝันแบบนี้บ่
ก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อได้
ตื่นขึ้นมาจื่อได้
หูเมื่อขึ้นมาพอดีแจ้งเนาะ
อ
พอดีแกล้งเลยืแม่นบ่
พอดีแจ้งเลย
ม
ในใจเลยคิดว่าสิพันคูณพันแท้ล่ะว่าติ
เออแต่ว่าในใจคือบ่มักเลขตัวนี้แท้เหรอ
บ่มักบ่
อืมบ่มักบ่
แต่มันออกไป
โตบ่
มันสิออก
แล้วเนาะ
มักแล้วมันออก
มันออกไป 13บ่รึมันออกไป
ออกไปโดนแล้ว
มันออก 31หั้นล่ะ
หลายงวดแล้ว
เออ เจ้าคือบ่ฝันงวดมันออก
จังว่า
เอ้า หาว่าเนาะ
มันละมาฝันรอบนี้ว่าซั่นเถาะ
มันมาฝันรอบนี้
ก็เลยว่าตั้งกล้องกันนะว่าติ
ก็เลยว่าบ่มีผู้มา อั่น ถ่ายหลายสิจ้างถ่ายแล้วมื้อนี้ว่าซั้นดอก
โอ้มาจ้างแม่บานนี่สิยกกล้องเบิดมื้อเลย เอ้าแม่ดวง
พันคูณพันเต็มไปเลยล่ะมื้อนี้
รอบแรกนี่มันเลขอิหยังรอบแรกนี่
รอบแรกนี่เลข อั่น เลขส่องต้นไม้
อืม
อยู่ลานธรรมเบิกทรัพย์เนาะ
เออ ได้
ส่องส่องสองเทื่อก็ได้สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
ของหมอผีเพิ่นก็ให้ตาม ให้ตามเจ็ดสี่ก่อนเพิ่นว่า
อือ ถามข่าว
มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ถามข่าวหมอผีแหน่บัดนี้ยามใดสิได้วะ
อั่นเพิ่นยังบ่ทันนั่นอยู่ก็เลขออกยังบ่ทันหลายมื้อเนาะ
เลาว่าจั่งใด เพิ่นสวดมนต์จ่มมนต์อยู่ติ
เพิ่นสวดเพิ่นอิหยังเพิ่นอยู่
อืม แล้วบัดนี้ เพิ่นให้นำน่ะคือ ตัวใด
เพิ่นให้นำนั่นเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เพิ่นว่าเพิ่นสวดแล้วตัวนี้มันแดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งลอยขึ้นมาตั้งแต่งวดงวดที่แล้วเพิ่นว่า
อืม อืม
นำแหน่ห่ามันมาเพิ่นว่า
อืม มันแดงจึ่งครึ่ง
เจ็ดสี่นั่น
เพิ่นก็เลยว่าอย่าถิ้มอย่าปาเด้อ
แม่น
งามอยู่เดะล่ะ
ก็มาตรงกันกับ อั่นส่องต้นไม้นี่เนาะ
อืม
ส่องเมื่อวานสองเทื่อ
เมื่อวานนี้ อักเอาผู้เดียวเมื่อวานนี่
อัก
ส่องจักเที่ยเมื่อวานนี่
ส่องสองเทื่อ
ได้คือกันบ่หั้น
ก็เห็นตัวเดียวกัน
เห็นตัวเดียวกันเทิงสองเที่ย
เทิงสองตัวบักใหญ่เทอเร่ออยู่
อืม เบิ่งเกิ่งอยู่
แม่น
เอ้า เรา แม่ดวงส่องเลข อั่น ได้แล้วจั่งค่อยไปฝันแม่นบ่เมื่อคืน
ส่องแล้วจั่งฝัน
อืม ก็เลยได้
ส่องส่องกลางวันยามกลางคืนมาฝัน
หรือเพิ่นสินำไปบอกบ่รึมันสิออกตัวเก่าบ่
หรือสิออกตัวล่างบ่ฮึ
จักว่า ออกตัวเก่าบ่มีไผถูกเดะนี่แม่ดวงดังผู้เดียวอีกเดะนี่
ดังผู้เดียวอีกแล้วเนาะ
โอ๊
เอองวดนี้ก็ดังผู้เดียว
ย
วันนี้ดังผู้เดียวได้เจ็ดเจ็ด
มันก็บ่แน่เด้อ
เออ
อันแนวเพิ่นหมุนอยู่กองสลาก เราก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใด
อืม
อันแนว อั่น แม่นไปนั่งเฝ้าก็ยังบ่จักเดะว่าสิออกตัวใดเนาะ
ก็เลยได้บอกเพิ่นไปว่าสามหนึ่งพันคูณพันไปเลยว่าซั้นจั่งใดจั่งไปบอกเพิ่นจั่งซั้น
พันคูณพัน สามหนึ่ง
อืม
พันคูณพัน สามหนึ่งพันคูณพัน ในฝัน
ในฝัน
สิมาหนึ่งศูนย์บ่ สิมาอยู่บ่
บ่น่าเนาะ
พันคูณพัน
บ่มาบ่น่ามาเนาะ
บ่น่า
เพื่อหนามา
อืม
ไปสามหนึ่ง
เออ บ่น่ามาดอกหนึ่งศูนย์บ่ออกดอกคิดว่า
อืม บ่น่ามาดอกอือศูนย์หนึ่ง
อืม เพียงแต่ว่าเพิ่นบอกให้จัดพันคูณพัน
แม่น
บ่แม่นปู่อยู่นี่ไปบอกบ่น้อบาดนี้ให้ซื้อพันคูณพันบ่น้อ
ก็จั่งว่าบอกแบบบ่ได้บ่ได้คิดหยังเลยได้
อืม
เพียงเพิ่นว่า อั่น งวดใดล่ะตัวนี้ ก็เลยบอกไปเลยว่าสามหนึ่งพันคูณพันไปเลยว่าซั้น
ในฝันน่ะ
หรือสิมาสามหนึ่งล่างบ่
ในฝันนั่นผู้ใดไปถามเกาะ
คนอยู่บ้าน
เพิ่นถามว่าจั่งใดเกาะ
คนอยู่บ้านเพิ่นว่า เอ่อ งวดนี้แล้วตัวใดล่ะเพิ่นว่า
อ๋อ เขาฝันว่าเขาไปถามเอาเลข
ฝันว่าเขาไปถามเลขนำ
อืม
ก็เลยบอกเขาไปว่าสามหนึ่งพันคูณพันไปเลยว่าซั้น
31 พันคูณพันไปเลย
แม่น
ในฝันแต่ว่า
ในฝัน
10 นี่คือสิบ่แม่น
หนึ่งศูนย์นี่คือสิ
คือสิเป็น 31 อืม
บ่อันนั้นดอกเนาะ ยากอยู่เดะศูนย์หนึ่ง
เอาคอมเมนต์เบิ่ง แต่ว่าแม่ดวงบ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ย
แม่น
บ่เคยฝันว่าเขามาถามเอาเลขบ่เคยบอกคักปานนี้เนาะ
บอกแบบบ่ได้คิดเลย
อืม ตัวเดียวหางเดียว 31 คันออกตัวนี้แม่ดวงดังอยู่ผู้เดียว
ดังผู้เดียว
บ่คันเห็นไผปล่อยอยู่แหมบ่มีไผกล้าปล่อยแหมแม่ มันออกหว่างใดนี่เนาะ มันสิย้อนออกอีกบ่ มันสิหมุนมาใส่ 31 อีกบ่
ออกหลายงวดแล้วเดะเนาะ
เออ
สามสี่งวดล่ะ
แม่น
เอ้า ตัวใดก็ลองเบิ่งซั้นล่ะ
อืม ชอบก็จั่งจัดขัดก็ผ่าน
เราก็บ่จักคือกัน เลขหมอผีก็ท่าอีกก่อน เพิ่นพอนบ่ทันได้ส่งมาอยู่
ใกล้ๆบ่ค่ะ เพิ่นสิ
เอาแล้วแล้วอะไรอะไรสี่ห้าเจ็ดนี่คือเลขอะไรแม่
เลขส่องต้นไม้
โอ
อืม
้
สี่ห้าเจ็ด
ลักเอาเด้มื้อวานผู้เดียว
ต่องวดไปก่อน
อืม
เอาจักเที่ยมื้อวาน
เอาสองเทื่อก็เห็น เห็นตัวเดียวกัน
ส่วนมากของแม่นี่มาบนมาล่างครับ ที่เข้าบ่อยๆเนี่ย
ส่วนมากมันสิมาบน
อืม
งวดที่แล้วก็ส่องได้ตัวใดเกาะ
งวดที่แล้วก็ส่องได้สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่ กับ อั่น สี่เจ็ดเจ็ดน่ะมันเป็นของหมอผีเนาะ
อืม
ตัวเราส่องได้สี่ สี่เจ็ดสี่
74
ส่องงวดนี้ก็เจ็ดสี่ สี่เจ็ดก็ยังมีคือเก่า
มันก็มี 474 มันนำมาอีกงวดนี้
อืม
เอายกมาให้เบิ่งแหน่ค่ะ
อะ ตามลองเบิ่ง
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน
เป็นแนวทางนะครับ
แต่ว่าฝันก็ฝันได้ 31 เลขออก 31 พันคูณพันว่าซั้น
แม่น
อันนี้คือของแม่ดวงนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เห็นบ่ผู้ใดเบิ่ง
เป็นแนวทางเนาะ FC เนาะ
ซูมก่อนอะ
วันนี้เป็นเลขส่องแล้วก็เป็นเลขฝันใช่ไหมแม่
แม่น
แคปไว้นะ FC นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ค่ะ ชอบ.